X-BULL Electric Winch XPV 10,000 ปอนด์ LBS Synthetic Rope
Winch X-BULL XPV Series เป็นหนึ่งใน Winch ประสิทธิภาพสูงรุ่นใหม่ของ X-BULL สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดและการใช้ชีวิตแบบผจญภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Winch X-BULL XPV Series ได้ปรับปรุงเกียร์ คลัตช์ และมอเตอร์ รีโมทไร้สายถูกรวมเข้ากับสวิตช์มือ เพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายขึ้น
คลัตช์ได้รับออกแบบเป็นพิเศษให้มีรูปทรงตามหลักสรีรศาสตร์ และเหมาะสำหรับการติดตั้งจากมุมต่างๆ ทำให้ลูกค้าใช้งานได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น มอเตอร์ขดลวดอนุกรม 5.6 แรงม้า Winch XPV ขนาด 10,000 ปอนด์ น้ำหนัก 27.50 กิโลกรัม ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ DC 12 โวลต์ ทองแดงบริสุทธิ์ โซลินอยด์ใหม่นี้ประสบความสำเร็จในการใช้หลักการฉนวนกันความร้อน ความทนทาน ความเสถียรสูง หลีกเลี่ยงปัญหาความเสียหายของแกนหมุน หรือมอเตอร์ไหม้ที่เกิดจากกำลังไฟโซลินอยด์ไม่เพียงพอ ระบบคลัตช์แบบใหม่ช่วยเสริมความแข็งแรงของการเชื่อมต่อระหว่างคลัตช์และเกียร์ทำให้คลัตช์เสียหายได้ยากขึ้น เพื่อการควบคุมโหลดที่แม่นยำ มอเตอร์จึงมีกำลังไฟฟ้าเข้าและออกอย่างมีประสิทธิภาพ กระแสไฟฟ้าที่ทรงพลังไม่เพียงแต่ช่วยให้มอเตอร์ทำงานได้อย่างราบรื่น และทำงานภายในกระแสไฟฟ้าที่กำหนด โดยไม่มีผลกระทบต่อกระแสไฟฟ้า มาพร้อมกับอัตราทดเกียร์ 218 ต่อ 1 ด้วยระบบเกียร์แบบ 3 stage ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ คลัตช์แบบ free spool และความสามารถในการส่งแรงดึงที่แข็งแกร่งภายใต้โหลด และความเร็วเชิงเส้นที่สูงขึ้น วินช์ไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางที่ล้ำค่า ความเร็วในการดึงสายสูงสุด 4.9 รอบต่อ 1.75 นาที Winch XPV ของเรามีระดับการกันน้ำ IP67 และมีรีโมทคอนโทรลไร้สายรุ่นใหม่ ซึ่งสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำจากระยะไกล ตัวควบคุมอเนกประสงค์นี้ รวมการควบคุมแบบมีสายและไร้สาย สูงสุด 35 เมตร
เมื่อไฟสีเขียวติด แสดงว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สาย เมื่อไฟสีแดงติด แสดงว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบใช้สาย ประเภทสายเคเบิล เชือกสังเคราะห์ ขนาดของสาย 9.5 มิลลิเมตรคูณ 26 เมตร ความยาวของสาย 26 เมตร สนใจสินค้าติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ